ดูเนี่ยค่ะร่องรอยจากการถูกทำโทษนะคะนี่เป็นความคืบหน้าคดีที่คุณแม่วัย 35 ปี พาลูกสาววัย 9 ขวบไปแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองสตูลค่ะหลังจากที่ลูกสาวอย่างที่บอกวัยเพียง 9 ขวบเท่านั้นยังตัวเล็กอยู่เลยถูกครูติวเตอร์แห่งหนึ่งใช้ไม้เรียวฟาดเพื่อลงโทษถึง 11 ครั้งนะคะจนเป็นแผลเขียวช้ำแบบนี้และเก็บไปนอนละเมอเพ้อว่าครูอย่าตีหนู นะคะจนสร้างความปวดร้าวใจให้กับคนเป็นแม่ซึ่งคนที่เป็นแม่เนี่ยก็ไปแจ้งความแล้วบอกว่าครูทำเกินกว่าเหตุนะสาเหตุเพียงเพราะว่าเด็กไม่สามารถท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ตามที่ครูมอบหมาย 60 คำเลยถูกทำโทษแบบนี้ซึ่งในเรื่องของคดีความเนี่ยทางด้านของพันตำรวจโทวราพรจันทโชติสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังเจ้าของคดีบอกว่าตำรวจรับเรื่องแล้วและก็สอบปากคำผู้เสียหายส่วนตัวเด็กก็จะมีการสอบผ่านทางนักจิตวิทยานะคะก็ต้องดูว่าเข้าข่ายการกระทำผิดตามพรบคุ้มครองเด็กหรือเปล่าต้องเรียกครูติวเตอร์รายนี้มาสอบปากคำกันอีกครั้งส่วนการทำร้ายร่างกายเด็กชี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเห็นรอยแผลอย่างที่คุณผู้ชมก็คงจะเห็นกันแล้วซึ่งทางแพทย์ระบุว่าเด็กมีบาดแผลเป็นร่องรอยฟกช้ำ การรักษาคงจะไม่เกิน1วันแต่ว่าทางสภาพจิตใจเนี่ยสิที่คุณแม่บอกว่าเด็กยังนอนละเมอหลังจากถูกตี ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหานะคะต้องไปดูข้อกฎหมายก่อนเพราะว่าเป็นคดีแรกๆของที่จังหวัดสตูลที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาก่อน ส่วนคุณครูที่เปิดสอนติวเตอร์ชื่อครูจูนค่ะชี้แจงเหมือนกันบอกว่าตีเด็กจริงแต่เป็นการลงโทษตามที่เคยมีข้อตกลงกันไว้กับผู้ปกครองและก็เด็กว่า ถ้าเกิดว่าทำผิดอาจจะต้องถูกลงโทษนะคะแล้วก็การลงโทษเริ่มตั้งแต่ตักเตือนด้วยวาจากันก่อนหลังจากนั้นก็อาจจะให้เขกโต๊ะวิ่งรอบสนามจนกระทั่งมาถูกตีนี่แหละค่ะซึ่งเป็นการไต่ระดับเพื่อให้เด็กมีระเบียบวินัยกรณีนี้ได้มอบหมายให้เด็กหญิงวัย 9 ขวบไปท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวน 60 คำให้ได้ภายใน 3 เดือนก็บอกว่าซ้อมทุกวันเลยก่อนจะนัดส่งการบ้านนะคะและย้ำว่าถ้าหากท่องไม่ได้ต้องถูกลงโทษด้วยการตีคำละ1ทีค่ะและการตีในครั้งนี้ก็ไม่ได้ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปกับเด็กนะคะครูเขาอ้างแบบนั้นบอกตีเสร็จก็ยังบอกกับผู้ปกครองเด็กด้วยนะว่าลงโทษตีไป 11 ครั้งซึ่งเป็นข้อตกลงกันด้วยวาจาก่อนจะเริ่มสอนอยู่แล้วว่าจะทำโทษเด็กด้วยการตีเพื่อสร้างวินัยให้กับเด็กและยินดีรับฟังในคำติชมหากจะให้ปรับปรุงวิธีการสอนค่ะนอกจากนี้ครูจูนก็ยังเล่าอีกนะคะว่าการตีเด็กหญิงวัย 9 ขวบในวันนั้นร่วมกับเพื่อนๆอีก 3 คนที่ถูกทำโทษก็เชื่อว่าใช้วิธีนี้ที่ผ่านมาก็เด็กมีระเบียบดีจดจำได้และสามารถอ่านออกเขียนได้ดีขึ้นแต่ถ้าหากสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ปกครองและก็คุณแม่ก็เข้าใจในความรู้สึกแต่ยืนยันนะคะว่าการทำหน้าที่อยู่ในกรอบของความเป็นครูวิชาชีพที่ต้องการให้เด็กได้ดีและเป็นการดึงศักยภาพของเด็กออกมาให้ได้มากที่สุดไปฟังเสียงครูจูนพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
การที่จะตีเด็กคนหนึ่งสำหรับพี่ กล่าวด้วยวาจาก่อนอันดับหนึ่งระดับการลงโทษหนึ่งกระโดดตบเคกโต๊ะทุกอย่างวิ่งรอบด้านหลังทำมาหมดแล้วค่ะถามว่าเด็กทุกคนที่เคยถูกจูนตีอ่ะเขาก็เป็นรอยแบบนี้เหมือนกันแต่เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากที่ถูกครูตีอ่ะเพราะเขารู้ว่าเขาผิดจริงๆ
นี้คุณครูจะยังไงต่อคะจะมีอะไร
ดำเนินชีวิตปกติค่ะเพราะว่าแต่ว่าจูนก็อยากจะนำเสนออีกด้านหนึ่งของความเป็นครูเนาะว่าครูเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นบุคคลที่สาธารณะที่ถูกมองว่าแง่ลบเยอะแต่จูนอยากจะบอกว่าคนดีๆก็มีค่ะจูนยังเทิดทูนความเป็นครูและจูนก็จะขอเทิดทูนความเป็นครูนี้ต่อไปค่ะ
จะมีหน้าที่
ฟังเสียงคุณครูไปแล้วมุมมองของผู้ปกครองท่านอื่นๆก็เล่าให้ฟังว่ามีลูกหลานที่เรียนที่ติวเตอร์แห่งนี้เหมือนกันและยอมรับกับสื่อเลยนะคะว่าลูกๆของพวกเขาก็เคยถูกครูตีเป็นแผลเขียวช้ำเหมือนกันแต่พอไปสอบถามสาเหตุกับลูกๆก็พบว่าลูกไม่ทำตามที่ครูบอกก็เลยยอมรับในบทลงโทษเห็นว่าการสอนด้วยวิธีการตีทำให้เด็กมีระเบียบวินัยมากขึ้นจริงและก็ที่สำคัญการเรียนของเด็กก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ความเห็นอาจจะแตกต่างกันไปหน่อยนะคะก็แล้วแต่ วิจารณญาณของคุณผู้ชมแต่ละท่านว่ามองว่าการตีทำให้ดีขึ้นจริงหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามเพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะคะและท่านใดไม่อยากพลาดการติดตามรายการเราแบบสดๆสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live ค่ะหรือว่าช่องทางอื่นๆก็ง่ายมากแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ